มื้อนี้ติ๋มจะพามาเฮ็ดผัดไทยเด้อค่ะ ผัดไทยกุ้งสดแบบง่ายๆต่างแดนเด้อค่ะ ก็บ่มีอิหยังมากมายนะคะ ก็จะมีเส้น เส้นนี่เป็นเส้นแบบเฮาแช่น้ำไว้เด้อค่ะ แช่ข้าวนิ่มหรือ หรือว่าไผเพื่อนๆได้มีเส้น เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นสดก็บ่ต้องแช่น้ำเด้อค่ะ อันนี้ของติ๋มเป็นเส้นที่จะต้องแช่น้ำนะคะ แช่น้ำค่ะ นี่ค่ะเป็นเส้น เส้นเวียดนามนะคะ กุ้ง ไผจะใส่กุ้งใส่ปลาหมึกหรือบ่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะคะ ก็จะมีไข่ ผักขึ้นไอ้ผักขึ้นฉ่าย เอ้ยผักอิหยังนะ ผักอิหยังอะ นี่ค่ะ ผักอิหยัง ผักอิหยังนะ บอกผิด บอกว่าถูกขอโทษด้วยค่ะ อันนี้เป็นผักที่ ที่ผักที่กินกับผัดไทยอะค่ะ น่ะ เห็นบ่ล่ะ บอกผิดอีกอะ เบิ่งเอาเด้อค่ะ <laughs> ตามรูป ก็ก็มีกุ้ง กุ้งฝอยค่ะ สิมีถั่ว ถั่วลิสง ติ๋มขั่วโขลกเอง อันนี้ความแซ่บอยู่กับน้ำผัดไทยเด้อค่ะ น้ำผัดไทยนี่ติ๋มเฮ็ดเองเด้อค่ะ น้ำผัดไทยก็สิมีน่ะ อันน้ำต้มน้ำมะขามเปียกกับน้ำตาล เนี่ยค่ะ สูตร สูตรผัดไทยมันยาว สูตรน้ำผัดไทยยาวค่ะ เดี๋ยวยังไงมีโอกาสแล้วติ๋มสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะ น้ำผัดไทยแซ่บแซ่บ นี่ค่ะ เดี๋ยวติ๋มสิมีผัดไทยกินเด้อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะ เว้าผิดเว้าถูกยังไงติ๋มก็ขอโทษเด้อค่ะ อันดับแรกเราก็สิตั้งกระทะ <coughs> ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็จะใส่กุ้งสด บางคนอ่ะ บาง บาง บางครั้ง อ่า เขาอาจจะแบบ ยังไงอะ อาจจะเฮ็ดน้ำ ใส่น้ำผัดไทยก่อนเด้อค่ะ ใส่กุ้งลงไป กุ้งอันนี้สุกง่ายค่ะ ตามด้วยเส้นนะคะ น้ำผัดไทยค่ะ สูตรน้ำผัดไทยนี่ติ๋มเฮ็ดเองนะคะ ทำเองค่ะ เติมน้ำ เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเผื่อว่าเส้น เส้นของเขาเพราะว่าบ่คือเส้นบ้านเฮาอะเนาะ เส้นมันจะแข็งค่ะ เส้นเขาจะแข็ง ผัดเลยค่ะ ผัดไทยเนี่ยอยู่นี่ ผัดไทยอยู่นี่นะคะ แพงค่ะจานหนึ่ง สั่งกินน่ะแพง ผัดกินเองน่ะคุ้ม บ่ยากนำค่ะ เฉพาะคนที่ว่ามักกินอาหารไทยนะคะ เฉพาะคนที่มักกินอาหารไทย แต่ว่าติ๋มนี่ อาหารไทยนี่ยืนพื้นเลยค่ะ ติ๋มจะกินอาหารไทยยืนพื้นเลย ยามมื้อเช้านี่ก็จะเป็นอาหารของพ่อใหญ่ค่ะ ปกตินี่จะต้องมีไอ้อันนั้นนะคะ มีไอ้หัวไชโป๊หั่น แต่ว่ามันบ่มีค่ะ หัวไชโป๊บ่มี ก็เอาเท่าที่เรามีใส่ไป หัวไชโป๊บ่มีก็บ่ต้องใส่ เพราะว่าเราผัด เราผัดกินเองน่ะนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เราผัดกินเอง เราบ่ได้ผัดขาย ถ้าเราผัดขายเราก็จะต้องตามสูตร ตามสูตรเป๊ะๆน่ะนะคะ เฮ็ดตามสูตรอะ ความแซ่บนี่มันอยู่กับน้ำผัดไทยนะคะ น้ำผัดไทยเราเฮ็ดเอาไว้เลยค่ะ บ่เสีย เฮ็ดแล้วก็แช่ไอ้ช่องฟรีซเอาไว้ เวลาเราจะผัดยังไงเราก็ค่อยเอามาออกมาไว้ข้างนอก มื้อใดเราอยากจะกินจั่งซี้ค่ะ เบาไฟลงนิดนึง มื้อใดเราอยากจะกินผัดไทยจั่งซี้ เราก็เอาน้ำผัดไทยออกมา ผัดบ่ยากค่ะ แป๊บเดียวผัดไทยปกติถ้าใส่ไฟแรงๆนี่ที่เขาเฮ็ดผัดขายอะ เขาก็จะมีหัวไชโป๊เนาะ หั่นใส่ แต่ติ๋มบ่มีค่ะ อยากกินก็เลยต้องเฮ็ดส่ำนี้ เพราะว่าพอดีมีน้ำผัดไทย มีผักมีหยังนำ ก็ใส่กุ้งฝอยลงไปเลยค่ะ กุ้งฝอยลงไปเลย ผัดไทยมันบ่ยาก เฮ็ดง่ายๆค่ะ สูตรบ่คือกันนะคะ สูตรใครสูตรมัน สูตรไม่เหมือนกัน เสียดายบ่มีหัวไชโป๊เนาะใส่ คือสิแซ่บ แล้วก็ผักนี่นะคะ ใส่ลงไปเลย ติ๋มเบาแก๊สนะคะ เบาแก๊ส ชึบ นี่ ทำอย่างนี้ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดแก๊สค่ะ ไม่ยากเลย มันอยู่กับน้ำผัดไทยแค่นั้นค่ะ เสร็จเรียบร้อย ปิดแก๊ส อยู่กับน้ำผัดไทยค่ะ น้ำผัดไทยแซ่บ ความแซ่บอยู่กับน้ำผัดไทย เวลา เวลาที่เขาผัดขายเห็นบ่คะ อยู่บ้านเฮาน่ะ เมืองไทยบ้านเฮา เขาสิเฮ็ดน้ำผัดไทยไว้หม้อหนึ่ง เส้นเขาก็สิผัดเอาไว้เลย พอเวลาเขานี่เขาก็ลงใส่กระทะ เอาเส้นลง เอาน้ำผัดไทยลง โกะๆๆๆๆลงไปแค่นั้นค่ะ บ่ยาก เดี๋ยวมาใส่จานเสิร์ฟกันนะคะ